ชอบไหมกระเป๋ายี่ห้อนี้ Hermes
ก็ชอบนะ ใครก็ชอบทั้งนั้นแหละ
เสียงอ่อนเสียงหวาน
ยิ่งถ้ามีคนซื้อให้ยิ่งชอบอย่าเลย
คุณสามีดูอยู่หรือเปล่าวันนี้
อุ้ย 21 มิถุนายนนี้วันเกิดนี่
<laughs> คุณสามีดูอยู่หรือเปล่า
ตายแล้ว
พี่โด่งสวัสดีครับนะครับของขวัญวันเกิดนะครับช่วงนี้เรามาดูกระเป๋าใบนี้นี่เขาบอกว่าแพงที่สุดในโลกกับรุ่นนี้
ค่ะ
นะครับกับช่วง High So Happening กันครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งใน Hi So Happening ค่ะ เรื่องราวที่ติ๊บนำมาฝากในวันนี้นะคะ เรียกว่าเอาใจสาวๆ โดยเฉพาะ fashionista ที่ชอบกระเป๋าแล้วก็แฟชั่นค่ะ รับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวของกระเป๋าสุดว้าวที่เรานำมาฝากกันนะคะ ไปอัปเดตเรื่องราวของเซเลบริตี้คนเก่งอย่างคุณจุ๋ยจรดพันธ์ค่ะ ว่าตอนนี้นะคะ เธอมีกิจกรรมที่เรียกว่าแม่บ้านแม่บ้านค่ะ เป็นการทำอาหารนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเธอรักกิจกรรมนี้ขนาดไหนค่ะ กลายเป็นว่าหลวมตัวหลงรักการทำอาหารไปซะแล้วนะคะ ทั้งที่ตอนแรกค่ะ เชฟจำเป็นอย่างคุณจุ๋ยจรดพันธ์เผยว่าการทำอาหารของเธอเริ่มจากความหิวในช่วงดึกเท่านั้นค่ะ แต่ด้วยความขี้เกียจนะคะ ที่จะออกไปหาข้าวทานตอนกลางคืนค่ะ ก็เลยเลือกวิธีที่เรียกว่าหยิบเอาของที่มีอยู่ในตู้เย็นแล้วก็ก้นครัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ อีกอย่างก็เหมือนกับว่าถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณปู่ทำค่ะ ก็เลยอาศัยครูพักลักจำนะคะ จนตอนนี้กลายเป็นเชฟประจำบ้านทำอาหารแทบทุกวันเลยค่ะ รู้จักแทบทุกเมนูนะคะ แล้วก็ศึกษาผ่านอินเทอร์เน็ตบ้างนำมาปรับหา trick ของตัวเองจนลงตัวค่ะ และตอนนี้นะคะ ใครๆก็ติดใจเรียกหาโดยเฉพาะเพื่อนสาวร่วมแก๊งค่ะ ที่จะมีการ request อาหารตลอดนะคะ เข้าไปใน Instagram แล้วก็ชี้เลยค่ะว่าเมนูไหนจะกินขนาดนั้นเลยค่ะ
นะคะอย่างจุ๋ยชอบทำขนมมาให้เพื่อนทานอะไรเงี้ยทุกคนก็ชอบ เอาอีก
มีแบบ request ไหมคะแบบเมนูเนี้ยเป็นเมนูประจำ
มีแบบเพื่อนชอบทานแพนเค้กของจุ๋ยมากอะไรเงี้ยบอกว่าแบบมันหอมมันอร่อยชอบทำไปแจกเพื่อนอยู่แล้ว ส่วนหนึ่งก็คืออินเทอร์เน็ตเปิดก่อนแล้วคือพอได้ทำแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเข้ามาปรับให้มันเป็นอย่างที่เราชอบ จริง ๆ แล้วทำอาหารไม่ได้ยากนะคะ แค่แบบแค่ชอบจุ๋ยว่าอะไรก็ตามที่เราชอบทุกอย่างเป็นไม่ได้ยากขนาดนั้น ตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะ คือชอบทำอะไรเงี้ยชอบแอบดูแล้วก็ชอบทำใช่อย่างแบบคุณลุงคุณปู่อะไรเงี้ยคือก็จะแบบเหมือนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กด้วยถ้ามีเวลาว่างก็คือมาสอนทำอะไรเงี้ย
ได้ติดตามภาพของอาหารแล้วก็ขนมของคุณจุ๋ยนะคะใน Instagram แล้วค่ะ เรียกได้ว่าน่าทานจริงๆนะคะ คราวหน้าถ้าเจอกันสงสัยคงจะต้องขอสูตรหรือว่าขอลองชิมดูบ้างแล้วล่ะค่ะ